โรงพยาบาลแม่สอดบูรณาการร่วมกับเทศบาลนครแม่สอดเร่งฉีดวัคซีนให้ผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวกลุ่มเสี่ยงหลังมีการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องค่ะ
หลังมีการประชุมร่วมระหว่างทีมแพทย์โรงพยาบาลแม่สอดโดยนายแพทย์ธวัชชัยเศรษฐสุพนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดและทีมคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดนำโดยว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีรองนายกเทศมนตรีและเลขานุการนายกเพื่อเร่งลงพื้นที่ฉีดวัคซีนป้องกันการแพร่ระบาดจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังมีการแพร่ระบาดอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สอดขณะนี้ในวันนี้ทางทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลแม่สอดจึงได้ร่วมกันกับ คลินิกชุมชนอบอุ่นกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดร่วมลงพื้นที่ฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวให้กับชุมชนบ้านเหนือสามัคคีและชุมชนสันต้นปินที่วัดบุญยวาสเขตเทศบาลนครแม่สอดและทางว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมประธานสภาเทศบาลและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดได้ร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วย ทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลแม่สอดได้ร่วมกันกับคลินิกชุมชนอบอุ่นออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวในวันศุกร์ที่ หก สิงหาคมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาที่วัดดอนชัยมีผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวชุมชนร่วมแรง แปดสิบเจ็ด คนและผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวชุมชนดอนชัยอีก เจ็ดสิบสอง คนในวันจันทร์ที่ เก้า สิงหาคมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงวันที่ สิบสองนาฬิกาณที่ทำการชุมชนประชารักษ์มีผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวชุมชนประชารักษ์จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คนและมีผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวชุมชนอินทรคีรีอีกจำนวน สามสิบแปด คนและในวันอังคารที่ สิบ สิงหาคมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกาณที่ทำการชุมชนสองแควหนึ่งมีผู้สูงอายุและมีโรคประจำตัวชุมชนสองแควหนึ่งจำนวน สามสิบห้า คนชุมชนสองแควสองจำนวน ห้าสิบเอ็ด คนชุมชนตาลเดี่ยวจำนวน ยี่สิบสี่ คนและชุมชนสักทองอีกจำนวน ยี่สิบแปด คน
เอ่อตามที่เราเกิดภาวะน้ำท่วมนะครับ แล้วก็น้ำเซาะตลิ่งพังที่ชุมชน ร่วมแรงนะครับซึ่งเป็นบ้านของยายขันคำบุญมากนะครับตอนนี้ทางเทศบาลได้เข้าไปไปดูแลนะครับไป ให้ความช่วยเหลือโดยเราจะนำ กระสอบทรายนะครับไป วาง ทับกันไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ป้องกันน้ำเซาะตลิ่งพังเพิ่มขึ้น นะครับซึ่งวันนี้เทศบาลจะดำเนินการให้นะครับและเนื่องจากว่าช่วงนี้ภาวะน้ำเนี่ยก็ยังยังเยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยที่จะต้องแจ้งให้พี่น้องประชาชนซึ่งอยู่ตามลำห้วยแม่สอดเนี่ย ให้ให้ดูแลทรัพย์สินของตัวเองนะครับหากว่ามีประสบภัยไม่ว่าจะเป็นตลิ่งพังก็ดีหรือครับหรือว่าน้ำเซาะเข้าไปบริเวณพื้นดินของบ้านก็ดีนะครับก็ขอให้แจ้งมาทางเทศบาลนะครับที่เบอร์โทรศัพท์หนึ่งเก้าเก้านะครับหรือว่า ศูนย์ ห้า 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 สาม หนึ่ง สอง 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 ได้นะครับเทศบาลเรามีชุดเฉพาะกิจของงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่จะออกไปช่วยเหลือท่านนะครับด้วยความรวดเร็วนะครับขอให้โปรดแจ้งมานะครับแล้วก็ขอให้ ช่วงนี้ภาวะฝนยังตกอยู่นะครับก็ขอให้ระมัดระวังทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเก็บทรัพย์สินมีค่านะขึ้นสู่ที่สูงนะครับทางเทศบาลเราก็ก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลทุกคนทุกท่านครับขอบคุณครับ